Stand at the dawn of yet another league campaign.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมากันต่อกับ
The overwhelming question being, of course, how ready are they?
PES ส องพันยี่สิบ วูฟแฮมป์ตันวันเดอร์ เลอร์กับ
It's a great time to be a fan.
พรีเมียร์ลีกครับคุณผู้ชมครับ เราขึ้นพรีเมียร์ลีกและเราก็ย้าย
Smiles are beaming, expectations are up.
ทีมนะคุณผู้ชม
They've been deprived of the game during the off-season.
เรา เล่นให้ดาร์บี้เคาน์ตี้ไปแค่ ยี่สิบเก้าเกมเท่านั้นนะครับ
It feels like an eternity. New hopes, new faces, but the same old game.
ยิง ไปเก้าประตูนะ และผมก็ขอ
That match day feeling,
ขึ้นบัญชีย้ายทีมเลย <laughs> เพราะทีมมันอ่อนเหลือเกินนะครับ
well and truly back.
ไม่น่าจะเข้ากับ
It is a venue, this, which simply adds to the spectacle of the game it stages.
เราสัก เท่าไหร่กับ ดาร์บี้เคาน์ตี้ นะ เอ อนี่ครับใส่เบอร์
One of the
สิบด้วย
most impressive arenas in this part of the world.
ผมจริงๆ แล้วเนี่ยผมย้ายมาเนี่ยมันให้เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ แล้วผมก็ไปขอเปลี่ยนนะครับ เป็นเบอร์สิบ เอ่อ รู้ไหมว่าเราเบียดใครลง กิมิเนสเลยนะ เราเป็นตัวจริงนี่ กิมิเนสหลุดไปสำรองเลยเนี่ยคุณผู้ชมครับ วันนี้เจอกับบอร์นมัธนะ เป็นเกมแรกของพรีเมียร์ลีกเลยครับ มีอาดามาตาเร่นะครับ มีวานยาม่าเดี๋ยวมาดูครับสิบเอ็ดตัวจริงของวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอ
So everybody starts on nothing.
ร์นะครับเดียโกโจตา อาดามาตาเร่นะครับบูโน่โจดาล
Last season is in the past. We are all equals.
รูเบนเน เวสนะครับ
Yes, Peter, and I believe that year on year, the game is going from strength to strength.
วัน ยาม่าโบลี่ อ่าน ไม่ทันหลุยปาสติหลุยปาส
It's impossible for that not to happen because of the increasing wealth.
ติโอนะเป็นผู้รักษาประตูนะครับ บอสมัดนะครับ
That attracts the best talent and management and, of course,
โซรัง เก้ไอเบ้คิงนะคุกสกอสลิงนะครับ
greater expectation. The boundaries have to continue being stretched
อาเก้สมิธเดียโกลิโก้ นะครับแรมสเดลเป็นผู้รักษา
unto the limit.
ประตูครับ
Supporters have an insatiable appetite to want more excitement and entertainment, so
นี่คือ เกมแรกของเราในพรีเมียร์ลีกครับ แหมตื่นเต้นจังเลยอะ
let the show begin.
<laughs> ตื่นเต้นมากๆ จากไทยลีกสู่เจลีกนะครับ สู่เจลีกสู่แชมเปี้ยนชิพ แล้วก็สู่พรีเมียร์ลีกครับคุณผู้ชมครับสไตรเกอร์ครับ เกมแรกเริ่ม
There's the whistle, and here we go.
ครับ ลูกเตะมุมของวูฟครับ เปิดเข้าไปแล้วก็ โอ้โหแรมเดลต้องเซฟลูกโหม่งของเราครับคุณผู้ชมเกือบเป็นประตูครับ
Up to meet it! The defence can get it clear.
เมื่อวิ่งมาถึงบอลก่อนครับคุณผู้ชมครับไม่ได้ครับ
I. Gosling.
กอสลิงครับมาที่โดริกโซลาเก้ เพียกแล้วยิงติดบล็อกโอ้โห
And the shot!
นึกว่าโดนแล้ว
And the ball's come out. Whistle's gone, that's a foul.
ฟาว อ้าวเดียโกโจต้าฟาวครับ
The better of his opposite number.
ไปครับสไตรเกอร์เอาแล้วครับคราวนี้ไม่มีใครขวางแล้วครับเมื่อกี้เจอขวางสไตรเกอร์ไหลไป มาที่สไตรเกอร์แล้ว ยิง
Has a hit!
โอ้โหเข้าเลย ครับ
And it's a goal!
เข้าเลยครับ
The breakthrough strike!
คุณผู้ชมครับเข้าครับ อ้าวทำไมไม่ดีใจอ่ะ อะไรวะ โอ้สัตว์ยิงได้เออมันดีใจตอนนี้แม่ โอ้ประเดิมนัดแรกในพรีเมียร์ลีกได้ยิงเข้าเลยครับทั้งที่ โอกาสครั้งที่สองเท่านั้นนะครับโอกาสครั้งแรกก็คือโหม่งแล้วโดนเซฟนะ โอ้ลูกนี้ผมก็ไม่คิดว่าจะเข้าครับนี่ครับ ลูกโชตาแล้ว อาเก้ได้ยืนคุมห่างนะก็ทำให้มีช่องครับ แล้วก็ลองส่องดูยิงผ่านแรมสเดลเข้าไปเลยครับ แหมเริ่มต้นได้ดีเริ่มต้นได้ดี โอ้โหยิงลูกนี้ เอ้ยเดี๋ยวผมบอกก่อนนะว่าผมอยู่วูฟสองปีนะเล่นสองฤดูกาลนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าฤดูกาลแรกเนี่ยผมไม่รู้ว่าวูฟมันไปไกลแค่ไหนในฤดูกาลที่แล้วนะ
Wolverhampton break the deadlock.
เอ่อ
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
ก็เออ คิดว่า จะพาวูฟไปแชมเปี้ยน ลีกนะครับเราจะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกกันเนาะ
Diego
อ๋อสวย ครับลูกนี้เอาหลุดครับเดียโก
Deftly done.
โจต้าหลุดแล้วมาถึงแรมสเดลก่อนโอ้โห
Good ball over the top. Yet another to add to football's endless list of could-haves and should-haves.
มัน วิ่งเร็วกว่านี้ผมมันน่าจะเป็นประตูนะ
Look, the game is full of...
โอ้จังหวะ นี้
Well, the ball's come loose and the chase is on.
เบลลิงเออสไตเกอร์ถึงเอาเลยครับจังหวะสวนกลับ
Jota.
ช่วงท้ายครึ่งแรกครับสไตเกอร์รอ ก่อน
It could be in here.
เล่นเออเล่นกันสองคนเอ้า
Scar. And there's the end of the first half.
กรรมการเกม บุกอยู่
Here we are, off they go for half-time.
โอ้โหเป่าได้ไงวะ
The breakthrough did indeed come in the first half.
โอ้โห
But there are two ways about it. This is what they have to do.
เจโกลิโก เปิดชิปเข้าไปมงทิ้งครับเยี่ยมครับหูกล้องหลังเล่นห้าคนน่ะ เอาแล้วเราบุกหนักอีกแล้วครับ
Jota.
เสียบอล ง่ายจังเลยวะ
A mixture of good defending and indecisive passing.
เอ อ
No progress.
มีโซลังเก้โอ้โหดูครับความหนาแล้วดูการพลิกบอลครับ
And here's and King!
แล้วยิง เรียบร้อยเข้ามือของหลุยส์ปาทริซิโอครับง่ายๆ
Bruno Jota. Well, that's where he wants it.
โอ้โหดูตวัด
Jota.
โอ้โห จ่ายอะไรอะเดียโก้ตาโอ
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they use this to secure the win now?
้ อ่ะแล้วอยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วครับคุณผู้ชมครับเราน่าจะเก็บสามแต้มแรกในพรีเมียร์ลีก ได้จากเรานี่แหละโอ้
That will be the final act.
โหอยากเขียนบท
Wolverhampton get off to a winning start.
<laughs> เอ้าเราลงนัด แรกยิงประตู
It bodes well for what promises to be another exciting season.
ชัยให้กับ วูฟแฮมป์ตันเอาชนะ บอลหมัด ไปได้นะครับหนึ่ง
And after all of that, Jim, what are you thinking?
ประตูต่อศูนย์
Well, all those thoughts of
มาดูเกมที่สอง
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
ของ พรีเมียร์ลีกกันนะครับเรามาที่
It doesn't get a whole lot better than this.
เซนต์เจมส์ พาร์คนะครับบ้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด
The conditions are utopian.
จริงๆแล้วไม่ใช่สนามแห่งนี้นะ <laughs> แต่ในเกมมันไม่มีนะครับคุณ
The sky is blue and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
ผู้ชมครับ เราเจอ กับว่าที่ ทีมที่ รวยที่สุดในโลกครับ สาลิกาดง นิวคาสเซิลครับ
Truly, this is pristine, and the uh, level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
เอ้าไม่มีรายชื่อขึ้นหรอผมจะให้ ดูซะหน่อย
They know it means so much, and they
โธ่
also experience between them a great sense of privilege at uh, being able to attend this most special of games.
เอ้ามา ดูเกมนี้ เกมที่สองครับ โอ้โหจังหวะนี้ ไปเดี๋ยวอาดามาตาเร่ สวย
So what a stage for the players to take to here ahead of such an important game.
โอ้โหจังหวะนี้มา
Things have got underway here pretty promptly.
เมอร์ ฟี่ โจลินตันครับ ที่ เป็น ชาเลบ
Newcastle made a good start to their campaign.
เซน แม็กซิมัง
A win on day one.
ยิงเลย แล้วโอ้โห
He's had a shot!
รุยปาซิโอครับมา โชว์โซเซฟ
Done very well to get to that.
โอ้ไม่งั้น เสร็จแน่ครับ
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
ดูครับ โล่งเลยครับตรงกลาง ไม่มีใครบังพี่แกเลย ปล่อยให้ยิง เอาลูกแต่มุมของนิวคาสเซิลครับ เป็นชาเลบครับ
Bentaleb goes short.
มาที่แดนนี่โรส
Lovely feet.
โรส ชิปมาโจลินตันโอ้โหดูเขาแล้ว
Decent ball. Greatly! No, he couldn't get the direction he needed.
โอ้ มาคนเดียวเลยครับพี่
Wolverhampton can defend those situations better by stopping the crosser at source.
โอ้กองหลังของวูฟนี่ยืนคุมกันผ้านะครับแต่จริงๆแล้วกองหลังของวูฟก็ไม่ได้ห่วยอะไรนะ เออแล้วก็มีนักเตะใหม่ด้วยนะเอ่อซูลมันนะครับไม่รู้ไม่แน่ใจว่าสัญชาติอะไร แต่ว่าเขาซื้อมาพร้อมๆกับเราเลยนะ
Bruno Josao.
เออ อ้าวยังไงเนี่ยสไตรเกอร์สไตรเกอร์โอ้โหสองศูนย์ครับคุณผู้ชมครับ
Real chance! He's delivered all right!
เอ้ยไม่ใช่หนึ่งศูนย์ประตูที่สองโอ้โหผู้สลับกันขออภัย <laughs> ตื่นเต้นนี่เป็นท่าดีใจใหม่แล้วนะ เออแดนซ์ครับนี่ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนครับ เดี๋ยวมีอีกท่าหนึ่งท่าที่สองก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ โอ้โห เริ่มต้นได้ดีครับเริ่มต้นได้ดีพลังแปดสิบแล้วครับคุณผู้ชมไม่เหมือนตอนพลังเจ็ดสิบนะ เออพลังเจ็ดสิบนี่ยิงยังไงก็ไม่เข้าครับยิงอย่างนี้ ดูครับมีช่องมาดีเลยครับนักเตะสาริกา นิวคาสเซิลเนี่ย บังไม่ทันนะครับนี่ครับอาดามาตาเร่จังหวะเดียวครับส่ง ดูครับ โจลินตัน เลยจับได้ยิงแล้วเบอร์เกือบตีเสมอครับ
Shot goal! A potential goal of the season contender,
นิวคาสเซิล โอกาสยิงมากกว่าเรานะครับคุณผู้ชมแล้วก็
if only.
จังหวะที่ เราได้ประตูนี่คือโอกาสยิงครั้งแรกในเกมนี้เลย
Well, the run was really impressive. The finish was impressive, and expectations were not met.
<laughs> แล้วก็ได้ ประตู โอ้ เจ้าบ้านครับเขาก็อย่างว่านะไม่ยอมหรอกหลุยส์ปาซิโอครับ <laughs> เหนื่อยแน่นอนครับ
Oh, they could break here.
เออสวยโอ้ยจังหวะนี้
Out to the left it goes.
แล้ว
Back into the middle.
โอ้โห บอลลื่น
Cut out in the nick of time.
ครับคุณผู้ชมมันลื่นซะก่อนโอ้โหอะไรวะท่าอะไรวะเนี่ย
Almiron. Almiron plays it forward.
เฮ้ยมันจวนจะเข้าประตูครับโอ้โหประตูโล่งๆเลยเมื่อกี้
Tries to get it forward quickly. Ruben.
สไตรเกอร์ เบาๆแล้ว ยังไง
Oh, good take and a good hits one!
คือ จริงไปไหนครับเนี่ยไม่ไซ ส์เลยครับยิงแรงเกินไปครับ
Oh, just lacked a decent finish.
ยิงเน้นเกินไปนะ ก็เลยข้ามคานครับนี่ครับ นี่กะไหล เออเป็นคนคืนอย่างนี้โอ้โหแต่เรายิงไม่ดีเลยครับ เกอร์ครับ
And it's Adama Traore. And a shot!
<laughs> โอ้ใจร้อนเกินไปใจร้อนมากๆอันนี้แย่ มาก
Yedlin passes it forward.
เสียจังหวะไปหมดเลยเอาแล้วโดนเซนมาสแมงแซงครับโอ้โหคุณผู้ชมครับ
That could spell trouble.
หลุด เลยครับแล้ว
He's through and all hits one!
ยังไง ตีเสมอเลยครับโอ้จากที่เราเสีย
Sticks it away!
เราพลาด เองเราเนี่ยแหละตัวเราเนี่ยแหละ
They have come roaring back!
ครับ โอ้สวัสดิกาดงนิวคาสเซิลเจ้าบ้านครับตีเสมอวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์ครับ
Newcastle are looking strong on the break.
จริงลูกนี้เนี่ย
Winning the ball in midfield is one thing, but it's the clever use of counter-attacking.
โอ้โห
That's the real highlight.
เราพลาดครับคุณผู้ชมเรายิงเนี่ยพอยิงเสร็จบอลเลยไปนู่นเลยแล้วก็เขาก็เซตเกมขึ้นมาแล้วนี่ครับ หลุดเลยครับเซนแม็กซิมัง กองหลังเราไม่อยู่หรอกมันวิ่งเร็วมากนะครับผมรู้แล้วน่าจะเรียบร้อยอ่ะ คนที่บ่งเนี่ยนะน่าจะไม่ใช่ โจลินตันนะน่าจะเป็นฝั่งเราบ่งให้เขาเนี่ยแหละเขาก็เลยหลุดเลยครับ โอ้เรา สองเกมสองประตูนะสำหรับสไตรเกอร์นะครับแต่ก็ เออภาพรวมที่ยังไม่ดีเท่าไหร่นะยังไม่ประสานกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ
Wolverhampton are able now to make their substitution.
อ่าครับเปโตเนโต
It's been on the cards for uh, a few moments now.
ออกเอา เดียโกโจต้าลงมาก็ถือว่าโอเคนะครับจริงๆผมอยากยืนคู่ กิมิเนสมาก
That has certainly made things interesting.
เลยอ่ะกำลังฟอร์มดีเลย
Well, look, Peter, who knows what's about to happen from here? Uh, I doubt this will be the final score, though.
Adama Traore.
เอ้าสติกเกอร์โอ้โหไม่ถึงครับแม่
Wolverhampton merit full marks for their attitude and application in trying to win this.
คือ จับบอลไม่ได้บอลมันลั่นเลยครับ อืมถ้าเป็น
It means an awful lot, obviously.
ถ้าเป็นคอมมันยิงเข้าไปแล้วนะเมื่อกี้ โอ้ชนกันอีกครับ
Hayden gets into the right position to intercept.
Might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
มิเกลเมลอนชีฟ
Oh, no, that's not the ball he wanted.
น่าจะจบแล้วครับเกมนี้แบ่งแต้มกันไปครับหนึ่งประตูต่อ
And the referee brings it to a close.
หนึ่งแต่ภาพรวมของ วูฟแฮมป์ตันไปเลยผมว่ามันโอเค
Well, nobody is totally satisfied, but it was a, a more than decent game, a super watch,
นะ เออ ยังโอเคอยู่เดี๋ยว ต้องดูไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมเป็นเล่น
and it ends in a draw.
เป็นสองเกม เราได้ยิงสองประตูแล้ว
And after all of that, Jim, what are you thinking?
นะ
Wolverhampton can always take more positive.
All of you, unfortunately, it appears that the weather hasn't quite read the script here.
เกมที่ สี่ของฤดูกาลครับคุณผู้ชมครับ เกมที่สามเราเสมอวัตฟอร์ดไปศูนย์ศูนย์
There has been a dreadful downpour from well before
นะผมขอข้ามไปเลยก็แล้ว กันนะครับเพราะไม่มีประตูเนาะ
the moment the turnstiles opened, and there is considerable concern on the faces of the officials.
ส่วนเกมนี้เป็นเกมที่สี่ครับ ใน
We think it's gonna be okay.
ศึกพรีเมียร์ลีกครับ คุณผู้ชมครับ
Clearly, the pitch will be slippery.
เรามาในเสื้อสีเขียว
It'll be a challenge for those who have to officiate, never mind
มันไม่ ค่อยเข้ากับเราเท่าไหร่นะ
those who have to play. They know they are not gonna be in for an easy game,
วันนี้เรามาเยือนไบ รตันโฮฟอัลเบียนครับ
but the crowd is all in, and the match, I'm delighted to be able to say, will go ahead.
เรายังไม่ โอ้โห ลื่นเลยเหรอวะ ฝน ตกหนักมากเลยเนี่ย เรายังไม่แพ้ใครนะ เสมอสอง ชนะ
This place, simply a monument to the game.
ชนะหนึ่งนะ
So much prestige, so much pride, so much passion. Outside the box, and it is just a free kick.
ลูกฟรีคิกของไบรตันครับ จะหักคาบาคาวครับ จะเป็นคนยิงแล้วเปิดเหรอโถทำท่าอย่างกับยิง เอ้า มอน โตย่าครับ
Room for a shot.
มอนโตย่าดิเกอร์เบโซโลนาครับ จะเลี้ยงเข้าไปเลยเหรอพี่
Last-ditch defending, but that'll do.
เราก็อยู่ ไกลครับ เหมือนเล่นกับ เอ้า ลูกที่แหมเกือบสกัดได้ เบิร์นจึ๊บมาดาโดสวยครับ เอาพี่พี่วิ่งไปตรง นู้นล่ะ
No, too much on it.
โอ้ เอาแต่ได้เตะมุมว่ะ เอาก็ยังดีวะ <laughs> เหมือนไม่คุยกันครับซ้อมด้วยกันหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ยเกือบ เข้าครับ
Wolverhampton with another corner.
ดูเตะมุม เอาอีกครั้งครับ เกมอึดอัดครับ
Up to meet it!
จะไปเหลืออะไร
There it is!
จะไปเหลืออะไร โอ้โห มงเข้าไปครับ สไตรเกอร์
It is a good finish. The odds were against him. Little matter.
Well, I think that defence there thought they were in good position and they had him where they wanted, yet somehow he's worked a scoring position when it didn't see him on.
โอ้นี่ครับ นี่ คือท่าดีใจที่ท่าที่ สองนะคุณผู้ชม เอ อเอา เราทำสาม
It's really crafty business, that.
ประตูจาก สี่เกมใช่ไหมเออ ถือว่าโอเค ฟอร์มกำลังดีเลยครับ แล้วทำได้จากลูกหม่งด้วยนะเนี่ย โอ้โห นานๆทีจะทำได้ครับ อ้าว บิซูมา อื้อหือ เอ้า ยังไงเนี่ยโอ้โห
Going for goal!
หลุยส์ปาซิโอจงต้องเซฟครับ
Oh, what a wonderful stop!
อะไรของ เขาวะเนี่ย
Well, you can't ask for much more than that.
น่าจะ สกัดได้แล้วนะครับ
A difficult moment he simply had to deal with.
แต่ ว่า เอาไม่อยู่ เหรอ หรือยังไง โอ้โห แม่เกือบสวยครับ สกัดแล้วแต่ก็ยังไม่พ้นครับ เอาลูกแต่มุมของไบรตันครับ Sorry Mas ยังไงครับ เปิดไหม เปิดสิพี่ โอ้โห กี่เวลาเนี่ย เปิดเข้าไปแล้ว บ่งทิ้งครับ
Knocks it away.
แล้วยืนกันนิ่งเลย ไม่มีใครไล่บอลเลย เออ
Danger averted for now.
อ้าวจับบอล เยี่ยม โอ้โห เหมือนไม่ได้ซ้อมด้วยกันอะ
March.
เออ แย่งได้ดี
March really was well marked.
Nice touch.
เปิดพี่ โอ้โห โอ้ย กรรมการ ฟาวล์ โอ้โห
Yeah, that does look a foul.
แตะไป ดื้อๆเตะ
Referee's given a free kick.
ดื้อๆเหมือนกัน
Yeah, well, they were exposed and, and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal there.
<laughs> โอ้ อ่าดูครับ เรา แตะไปดื้อๆเลย พี่แกก็เตะดื้อๆเหมือนกัน
The referee has resisted the temptation to go to his pocket. It's just a stern lecture.
เออ ดูครับ ไปดื้อๆเลยเนี่ย ดู ไม่ได้หลอกเลิกอะไรเลยครับ เอาครับ ลูกฟรีคิกของ
Wolverhampton presented with the perfect chance here to open up their lead.
วูฟแฮม ตันครับ เปิดแต่
And he's going direct.
ยิงเข้าโอ้โห เซฟได้ยัง ไงอ่ะ
Denied by a great piece of goalkeeping.
ควักออกมาจากประตูเลยนะดูครับ
Absolutely terrific, terrific reflexes, goalkeeping at its very best.
เข้าแน่ๆครับ ลูกนี้ไม่ไม่ รอดอ่ะโอ้โห เหลือเชื่อครับ
Well, they scored their first goal from a corner. What about now?
หม่งให้ใครอ่ะ เปิดให้ใครอ่ะ
And he's there to hook it away.
เปิดให้ใครวะ
What a throw in.
อยู่ตรงนู้น เปิดเข้าไปตรงกลาง
And it's kept out by a stubborn defence.
เยี่ยม
Good challenge, he just stood firm. No foul, says the referee.
เออ เปิดกินพื้นที่ไปก่อน
Plays it out to the flank.
Played out to the right.
โอ้โห เออจะปุ๊บ ไปทางนู้น
Ruben Neves.
ทางนู้น จริง
Jota gets it, and now what?
โอ้โห คุณผู้ชม ทำไมมัน ไม่ยิงอะ
Well, defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
ตอบผมหน่อย สิ โอ้ประตูโล่งๆแล้วนะครับ ทำมาได้ดีแล้วครับ แต่ยิงไม่ได้
Stark.
<laughs> ยิงซะเลย
Goes for goal!
<laughs> เอ
Oh, and that should have been two.
อโอ้ โห ออกชานเกือบเหวอครับเกือบเห
He got too ahead of himself there, thinking how he could have made things safe.
วอ ว่า ดูครับเราก็เคาะไปเคาะมาครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็จ่ายไม่ได้ก็ซัดซะเลย <laughs> โอ้โห ออกชานเกือบเหวอเหมือนกัน เออ
So,
อ่ะ ทดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับ จังหวะนี้อย่าให้ล้มนะ อย่าให้พลิกดิ เออ มันต้องอย่างนี้ แล้วกรรมการเป่า จบเกมครับโอ้โห
And that is it. The referee has seen enough.
เราเก็บ สามแต้มได้จากไบรตันโฮฟอัลเบียนครับ แล้วเราเป็น ฮีโร่อีกแล้วครับ
Wolverhampton win it by the only goal. Result, no question, the most important thing, however it came.
โอ้โห สงสัยจะเป็นเดอะ แบกอีกแล้วครับ คุณผู้ชมครับ อยู่ทีมไหน ก็เดอะแบกครับ
Final score, one nil. Your final thoughts, Jim?
โอ้ไบรตันศูนย์ครับ
Well, Peter, I'm sure a more
วูฟแฮมป์ตันวันเดอร์ หนึ่ง ผ่านไป สี่ เกมกับวูฟแฮมตันนะครับ อ่ะ มาดูสกอร์หน่อย เพราะว่าผมข้ามไปเยอะมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันมีปัญหานะครับ เพราะว่า PES เนี่ยมันอัพครั้งใหญ่มากๆมากๆเลย ไฟล์ตัวใหญ่มากก็คือไฟล์ของฟุตบอลยูโรนั่นเองนะครับ ผมก็เลยมีปัญหา <laughs> จริงๆแล้ว เออ ผมก็พูดตรงนี้แหละนะครับ ในเกมที่สองนะครับ แต่มันบอกว่า เอ้ย แอปพลิเคชันมีปัญหาก็คือตัวโปรแกรมเกมมีปัญหานะครับ ก็เลยไม่ได้อัด ก็เลยมาอัดเกมที่สี่แทนกันแล้วกันเนาะ อ่ะ เชลซีแพ้แมนยูไนเต็ด สองต่อสี่ เลยนะครับ แล้วก็นิวคาสเซิลครับ แพ้เอเวอร์ตัน ศูนย์สอง นะ ลิเวอร์พูลชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองต่อสี่ นะครับ แล้วก็แมนซิตี้ชนะแอสตันวิลล่า ศูนย์สอง เนี่ย อาร์เซนอลแพ้สเปอร์ โห ลอนดอนดับเบิลแมตช์ครับ สเปอร์ชนะอาร์เซนอล หนึ่งต่อศูนย์ อ่ะ มาดูวูฟครับ ขึ้นมาอยู่ที่ ห้า ของตารางนะครับ ยังไม่แพ้ใครเลยนะ เกาะหัวตารางไว้นะครับ สเปอร์ที่หนึ่งนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สอง ที่สามเป็นเวสต์แฮมนะครับ ที่สี่เป็นวัตฟอร์ด ที่ห้าเป็นวูฟแฮมตันวันเดอร์นะครับ เอ่อ แล้วก็ดาร์บี้เคาน์ตี้ทีมเก่าของเราอยู่บ๊วยเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ <laughs> ยังไม่ชนะเลยนะครับ เสมอสอง แพ้สอง ผิดกับเรานะ ชนะสอง เสมอสอง นะครับ ตอนนี้เราเล่นไป สี่ เกม ยิงไป สาม ประตู ฟอร์ม perfect สุดๆ ไปเลยนะครับ ยอดเยี่ยม แต่มีปัญหาผมคิดว่า ไอวูฟแฮมตันมีปัญหาเรื่องจบสกอร์ กองหลังโอเคนะครับ กองหลังโอเค กองกลางนี่ยังพอไหวนะครับ ต้องดูไปเรื่อยๆ แต่ไอกองหน้านี่ไม่ไหวนะครับ มันให้เรายิงอยู่คนเดียวมันจะไปได้เรื่องอะไรนะครับ <laughs> คุณผู้ชมครับ เอ่อ เกมต่อไปนะดูซิว่าเจออะไรนะครับ เกมที่ห้านะครับ ไปเยือนเบอร์มิงแฮมนะครับ ก็ขึ้นมาพร้อมกับเราอะเนาะ แล้วก็เจอฟูลแลมในเกมที่หกนะครับ เอ่อ ช่วงนี้ผมขอ เอ่อ ข้ามทีมชาติไปสักพักหนึ่งนะ เพราะว่ามันเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องอะนะครับ ผมขออนุญาตข้ามไปสักช่วงหนึ่งนะ แต่ว่าไม่ใช่ไม่เล่นนะ เล่นนะ ขอเน้นไปที่พรีเมียร์ลีกกับ เอฟ เอ คัพก่อนก็แล้วกันนะครับ เบอร์มิงแฮมนะ แล้วก็วูฟเจอฟูลแลมเกมที่หก แล้วก็จะไปทำศึก เอฟ เอ คัพรอบสองนะ ไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ แล้วก็จะเจอกับเอเวอร์ตันในเกมที่เจ็ด โอ้โห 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 โอ้ สัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมครับ สงสัยจะงานงอกนะครับ เจอเลสเตอร์ เจอแมนยู เจออาร์เซนอลนะครับ เจอลิเวอร์พูล <laughs> สงสัยจะเป็น อี พี วันจันทร์นะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์คุณนะ ฝากกด Subscribe ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เอ้ย กดไลค์ Fanpage ด้วยนะครับ อ่า ลิงก์อยู่ข้างล่างนะ เจอกันพรุ่งนี้ครับกับ FIFA ยี่สิบ แล้วก็ PES สองพันยี่สิบ เหมือนเดิมนะครับ โอเค เจอกันครับ สวัสดีครับ